วิธีเข้าเว็บไซต์ที่ถูกบล็อกโดยผู้ให้บริการ Internet เช่น เปลี่ยนเน็ต Wi-Fi แล้วเข้าได้ แก้ปัญหาในระยะยาว แก้ยังไง มาดูกัน เริ่มจากกดปุ่ม Windows ค้างไว้ แล้วกดตัว R จะ pop up หน้าต่างใหม่ขึ้นมาอันหนึ่ง เสร็จแล้วให้พิมพ์ตามนี้ ncpa.cpl แล้วกดปุ่ม Enter หรือคลิกปุ่มโอเคก็ได้ จากนั้นจะ pop up หน้าต่าง Network Connection ขึ้นมาให้คลิกขวาที่ Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่ออยู่ แล้วเลือก Property จะมีหน้าต่าง Wi-Fi Property โผล่ขึ้นมา เสร็จแล้วให้หาคำว่า Internet Protocol Version 4 ให้ดับเบิลคลิกได้เลยครับ เสร็จแล้วตรง Select Box ด้านล่างให้เปลี่ยนจาก Obtain DNS Server Address Automatically เป็น Use the following DNS Server Address ในช่อง Prefer DNS Server ให้ใส่ IP 8.8.8.8 IP แรกคือ DNS Server ของ Google และช่อง Alternate DNS Server ใส่ 1.1.1.1 เป็น DNS Server ของ Amazon เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยครับ แล้วกดโอเคอีกทีครับ ทีนี้ลองเข้าเว็บไซต์ที่เคยถูกบล็อกดูครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าไม่กดขอให้เล่นเน็ตไม่ได้ เว็บล่ม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ไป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 